เดี๋ยววันนี้ผมพามารีวิวนะครับ Yamaha MT07 นะครับ เป็น gen ล่าสุดนะ ที่เพิ่งเข้าไทยกันสดๆร้อนๆเลย วันนี้เราอยู่กันที่ Yamaha YRC5 หรือว่า Yamaha พระราม 5 นั่นเองปะเดี๋ยวเราพาไปดูว่า MT07 ตัวใหม่มีอะไรมาให้บ้าง และมันดียังไง และมีอะไรให้เราบูลลี่กันบ้าง เริ่มต้นนะครับ เราน่าจะมีปัญหากันมานานแล้วนะครับ กับ Yamaha MT07 ที่ มึงไม่เคยให้โช้ค upside down กูมาเลยนะ gen นี้ให้มาแล้วนะ MT07 ให้โช้คหน้า upside down มาแล้ว ต่อมานี่ครับ ปั๊มเบรกหน้าเป็นแบบ radial mount แล้ว เออ กูเป็นตัวพันนาทีเว้ย โถไม่ธรรมดา แต่ว่าชุดไฟหน้าเนี่ยอาจจะมีความคล้ายกับ MT09 Gen 4 นิดนึงนะ ไม่คล้ายละกูว่าเหมือนมากเลยทีเดียว มาดูเรื่องไฟท้ายกันนิดนึงนะครับ ไฟท้ายก็เปลี่ยนใหม่ให้นะจ๊ะ ก็ใช้คำว่าสวยงามขึ้นหรือเปล่าไม่รู้วันนี้แล้วแต่คนชอบ บูลลี่กันเหลือเกินคันเร่งสายคันเร่งสายนี่นะครับคันเร่งไฟฟ้าแบบ100%นะจะเห็นว่าไม่มีสายสลิงนะเป็นคันเร่งไฟฟ้า 100%เลยเพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องของโหมดการขับขี่มีเรื่องของ traction control เพิ่มเข้ามาให้ใครที่กังวลว่าเริ่มต้น MT07 แล้วแรงบิดมันเยอะนะครับกลัวว่าแบบว่ามันจะหน้าหงายกลัวว่าแบบว่าท้ายจะสไลด์เพราะฉะนั้นโฉมนี้มี traction มาให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้มากับจอสี TFT นะครับจริงๆจอมันจะน่าจะเป็นจอ MT09 Gen 4 เลยก็มีบอกอะไรหลายๆอย่างนะครับอุณหภูมิน้ำความอะไรระยะทางกิโลมันปรับได้นะสามารถตั้งค่า traction ก็ตั้งผ่านหน้าจอได้ตัวนี้มีเรื่องของตัวบลูทูธด้วยนะครับ Connect เอาไว้ดูเรื่องของ map นะครับทำได้ความแปลกของตัวนี้ก็คือว่าไม่มีเกียร์มาให้นะครับไม่มีขาเกียร์ขาเกียร์กูอยู่ไหนไม่รู้และไม่มีก้านคลัตช์มาให้คือตัวนี้เป็นตัว YAMT นะครับเป็นระบบเกียร์ออโต้ของ Yamaha นะครับซึ่งมันจะมีอุปกรณ์ตัวนี้อีบ้องบ้องเนี้ยอีชุดเนี้ยตัวนี้จะเป็นหน้าที่ในการปรับเปลี่ยนเกียร์นะครับและมีอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งนี้จะเห็นว่าสายคลัตช์ก็ไม่มีนะชุดนี้เป็นชุดที่เอาไว้บีบคลัตช์ช่วยเรานะจ๊ะและเวลาที่เราจะเปลี่ยนเกียร์เราจะต้องทำแบบนี้ นี่ มีสวิตช์บวกลบนี่บวกเพิ่มเกียร์ลดเกียร์นะครับแล้วก็จะมีสวิตช์โหมดนะครับที่เอาไว้ปรับเปลี่ยนว่าเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาเพราะฉะนั้นขี่ในเมืองผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาขี่ง่ายสบายมากนะครับ รถติดๆก็เปิดให้มันเป็นเกียร์ออโต้ซะแต่ถ้าเกิดอยากซิ่งก็มาเปิดเป็นโหมด manual แล้วก็กดบวกกดลบตรงนี้เอานะจ๊ะอีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับตัวนี้นี่ตัวนี้คือสวิตช์ cruise control นะครับเอาไว้ล็อกความเร็วนะเพราะฉะนั้นนี่ใครขี่ทางไกลออกทริปเนาะโอ้โหสบายล็อกไปเลยครับ100 120นะครับปล่อยมือปล่อยแฮนด์กันได้เลยทีเดียวและนี่ก็เป็นทั้งหมดคร่าวๆนะครับของ Yamaha MT07 Generation ที่ 4 นะจ๊ะราคาอยู่ที่ 305,000 บาทกับตัว YAMT และราคาสำหรับตัวธรรมดาจะอยู่ที่ 299,000 บาทนะจ๊ะเปลี่ยนมาให้กูทั้งคันเลยไฟเลี้ยวอะ เดี๋ยวมึงหลุดเหมือนเดิมแน่ๆเปลี่ยนไฟเลี้ยวให้กูด้วยนะขอเหอะนะ